สวัสดีค่ะ พี่ส้มนะคะ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่อง การทำศัลยกรรมทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจมูกตา ปากคางลักยิ้มตัดปีก หรือรวมไปถึงการทำศัลยกรรมอย่างอื่นทุกอย่างเลยนะคะ ในกรณีเคสที่ทักมาปรึกษาพี่นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ที่พี่อยากให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็รู้ไว้ในใจเลยก็คือ 1. ทุกๆการทำศัลยกรรมนะคะ พี่อยากให้เราเน้นเรื่องความปลอดภัย แล้วก็ความสวยที่มันยั่งยืนอยู่ในระยะยาว เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าจะทำจมูกคางปากลักยิ้มอะไรพวกนี้นะคะ ทั้งหมดขอให้อยู่ในดุลยพินิจของพี่หมอ ซึ่งเน้นตามความปลอดภัย ตามเนื้อตามฐานตามโครงกระดูกหน้าของเรานะคะ เราจะไม่ทำจมูกโด่งจนฝืนเนื้อ 3 เดือนทะลุนะคะ อันนี้พี่ว่าไม่เหมาะสม เพราะฉะนั้นถ้าเนื้อเรายืดได้แค่ไหน โด่งได้แค่ไหน พุ่งได้แค่ไหน เชื่อคุณหมอค่ะ เพราะคุณหมอเขาเป็นคนทำเนาะทำมาไม่รู้กี่ร้อยกี่หมื่นกี่พันเคสแล้ว เพราะฉะนั้นก็ให้ฟังคำแนะนำของคุณหมอนะคะ มีอะไรเวลาที่จะปรึกษานะคะ ให้เก็บไว้เลย เก็บไว้แล้ววันที่มาพบหมอค่ะ เราอยากได้ทรงจมูกแบบไหน ชั้นตาแบบไหน รวมไปถึงปากหรือว่าอื่นๆทุกอย่างที่เราจะทำนะคะ ให้เราถามคุณหมอตั้งแต่ก่อนทำเลยว่า จะเป็นไปในทางที่เราต้องการไหม หรืออันไหนที่มัน ได้ไม่ได้ยังไง เราจะได้เข้าใจกันตั้งแต่ก่อนทำเพราะฉะนั้นในทุกๆเคสนะคะ พี่ว่าส่วนสำคัญทุกอย่างนะคะ ว่าจะทำสวยจะโด่งจะพุ่งจะปังมากน้อยแค่ไหนให้นึกถึง โครงกระดูกหน้าเดิมเรา แล้วก็ฐานกับเนื้อที่เรามีอยู่ด้วย พี่ว่า สอบถามข้อมูลนะคะ จากคนที่ให้คำแนะนำปรึกษาเราได้จริง ๆ ที่เขามีความรู้นะคะ เราจะได้มีคนดูแลตั้งแต่ก่อนทำและหลังทำแล้วก็ทุกๆการทำศัลยกรรม ให้เน้นความปลอดภัยเป็นหลัก เชื่อฟังคุณหมอและเจ้าหน้าที่ที่ดูแลนะคะ ถ้าเราเข้าใจฐานกระดูกหน้าเราเนื้อเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รับรองว่าสวยแน่นอนแล้วก็ปลอดภัยด้วย ส่วนใครนะคะที่ยังมีข้อสงสัยเนาะพี่ส้มรออยู่ค่ะ พร้อมแล้วก็ว่างจะตอบทุกคนเสมอเลย ทักแชทมาได้เลยนะคะ ศัลยกรรมปรับรูปหน้านะคะ จมูกตาปากคาง ตัดปีก ลักยิ้ม รวมไปถึงการฉีดโบท็อกซ์ฟิลเลอร์ ร้อยไหม ผิวใสหน้าใส ทักมาได้เลยนะคะ